พวกเขานี่ก็เสียสิบสองประตูมาแล้วครับธีรศิลป์
อ่า <laughs> คิดถึงอยู่พอดี
แดงดาเอาแล้วครับ มาแล้วครับ เจอออกซ้ายมานี่ทางฝั่งของฮวงซักโฮเปิดเรียกมาธีรศิลป์ธีรศิลป์ให้ฮวงซักโฮและลูกนี้เข้าช่องมาไม่ถึงโกโตะครับไปเข้ามาธีรศิลป์ธีรศิลป์ลูกนี้ล่วงลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับ พยายามจะฟ้องว่าลูกนี้โดนทำฟาวล์วิ่งทำทางไปไหลมาให้กับธีรศิลป์ธีรศิลป์ทางหน้ายังไปไม่ได้ดูครับธีรศิลป์ดึงล้อเพื่อนด้วยนะครับเพื่อนยังไม่เติม ไหลเข้ามาตรงกลางไม่ได้ครับทางคาเนโกะ แล้วก็จะโดนสวนขึ้นมาธีรศิลป์บังแล้วล้ม มิยาสวะทำฟาวล์ธีรศิลป์ครับ
อืม เหลี่ยมบอลดีกว่านะครับพลิกกับพิงได้แล้วด้วย
เอาครับพาขึ้นมา ยัดเข้ามาให้ธีรศิลป์เอาครับธีรศิลป์ได้พลิกธีรศิลป์เอาไงโอ้ยขวางมาครับให้กับเอลซินโยใจดีประตูแล้วจะเป็นความพ่ายแพ้สองนัดติดต่อกันหรือเปล่า โอ้โห ธีรศิลป์เกือบฉกได้เหมือนกันต้องเคลียร์ทิ้งออกไปได้โดยคัตสึกะ บอลตกมาเอาครับธีรศิลป์กล้าเล่นหน่อยธีรศิลป์โดนดึงจะไปไม่ผ่านทางมิยาซาวะ
ดวลกันอีกแล้วคู่เดิมนะครับ มิยาสวะตามมา
ทุ่มมาธีรศิลป์มงมาสวยครับโกโตะโกโตะไหลขวางเข้ามาให้กับคารินยอสคารินยอสให้เอลซินโยจิ้มมาข้ามคาน